มาดูกันดีกว่าเหตุผลที่ไคโดนั้นตื่นเต้นเสเหลือเกินกับการที่ได้ปะทะกับลูฟี่ในรอบที่ 2 นี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง วันพีช ทั้งหลายสำหรับคลิปวันนี้นั้นนะครับจะเป็นคลิปที่พูดจัดเต็มนะครับเกี่ยวประเด็นของลูฟี่แล้วก็ไคโดนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังไม่ได้พูดเต็มๆสักเท่าไหร่เพราะว่าผมนั้นก็ดันแฉลบนะครับไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของแชงค์กับทางด้านไคโดว่า2คนนี้นั้นเคยมีผลตัดสินแพ้ชนะกันแล้วหรือยังนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนนั้นไปแต่ว่าวันนี้นั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเรามาจัดเต็มกันดีกว่าเกี่ยวกับประเด็นนะครับว่าลูฟี่กับไคโดเนี่ยทำไมไคโดนั้นถึงตื่นเต้นเสียเหลือเกินกับการที่ได้ปะทะนะครับในตัวของลูฟี่และทำไมกันนะครับไคโดถึงเห็นเงานะครับเหล่าบรรดาโจรสลัดนะครับผู้ยิ่งใหญ่ไข่ทองคำทั้งหลายในโลกวันพีชขนาดนั้นนะครับในคลิปวันนี้นะครับก็จะจัดเต็มนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะพยายามพูดในมุมมองนะครับที่ใครนั้นก็ไม่ค่อยจะพูดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องการความแตกต่างและกันสำหรับคลิปนี้ซึ่งถ้าใครนะครับติดตามมังงะของวันพีชตอนที่ 1001 ก็จะเห็นความว้าวนะครับความกรี๊ดต่างๆเลยนะครับของมังงะตอนนี้โอเคครับถ้าอย่างนั้นเรามาเข้าเรื่องหลักๆของเราเลยดีกว่าหลังจากที่ไคโดของเรานะครับเจอหมัดเขวี้ยงควายของทางด้านลูฟี่ไปในการที่ลูฟี่ของเรานั้นใช้เกียร์3นะครับแล้วก็ท่าใหม่ของเขาอย่างท่าเรดร็อกแล้วก็การใช้ฮาคิขั้นสูงๆนะครับที่เรียนมาจากตาแก่คนหนึ่งนะครับในประเทศวาโนะนี่เองนะครับตามคำพูดของโซโลเลยซึ่งเขานั้นนะครับก็ทำการต่อยไคโดได้เล่นเอาไคโดของเรานะครับก็น่ายู่อย่างยับแม่ยับเลยและไคโดนะครับก็ทำการบ่นพึมพำกับตนเองเลยแหละครับว่าการโจมตีนั้นของมันเนี่ยทำให้เราเนี่ยเจ็บได้ด้วยหรอตั้งแต่ที่มันนั้นเนี่ยพ่ายแพ้กับเราไปเนี่ยในแคว้นคุริในตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คนที่สู้กับฉันคนนี้ได้มีอยู่แค่ไม่กี่คนบนโลกเท่านั้นนะเว้ยแล้วก็พี่แกนั้นนะครับก็ทำการมองที่ใบหน้าของลูฟี่แล้วก็เห็นเงานะครับของเหล่าบรรดาโจรสลัดที่มันยิ่งใหญ่ไข่ทองคำนะครับในเรื่องวันพีซนะครับปรากฏอยู่เบื้องหลังของลูฟี่ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหลายคนก็จะคิดว่าเฮ้ยลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยมันเทียบเท่ากับโจรสลัดพวกนั้นแล้วหรือเปล่าถึงทำการยกย่องทางด้านลูฟี่ขนาดนั้นนะครับคือจริงๆอ่ะถ้าดูในตอนแรกๆแบบเผินๆนั้นมันก็สามารถคิดแบบนั้นได้แต่หากเรานะครับลองไปดูหรือไปอ่านในบริบทดีๆนะครับทางด้านไคโดนะครับเมื่อเห็นหน้าของลูฟี่นะครับพร้อมกับเงาโจรสลัดด้านหลังนะครับเขาก็พูดเลยแหละครับว่าแกคิดว่าตัวเองนั้นน่ะเป็นคนระดับไหนกันฮะและทำการยิ้มออกมานะครับด้วยสีหน้านะครับที่รู้สึกดีใจและทำการฟาดเปี้ยงเข้าไปนะครับหาทางด้านลูฟี่อีกหนึ่งทีซึ่งถ้าหากเรานั้นนะครับไปถอดข้อความนะครับจากการที่ไคโดบอกว่าคิดว่าตัวของแกนั้นเป็นคนระดับไหนกันและไคโดก็ดันยิ้มออกมานะครับเพื่อทำการฟาดของลูฟี่ไป มันสามารถมองในมุมมองได้เลยแหละครับว่าไคโดนั้นคิดว่าทางด้านลูฟี่นั้นเป็นศัตรูคนหนึ่งที่สมน้ำสมเนื้อกับเขาแล้วในตอนนี้ ซึ่งที่ผมหมายถึงนะครับไม่ได้หมายความว่าสมน้ำสมเนื้อมีฝีมือที่สูสีสามารถโค่นไคโดได้ แต่เป็นศัตรูนะครับที่ไคโดคิดว่าจะสามารถสร้างความบันเทิงให้กับเขานะครับในการต่อสู้ เพราะหากเรานะครับลองย้อนกลับไปดูปูมหลังของไคโดก่อนหน้านี้ไคโดนะครับนับตั้งแต่ที่เขานั้นได้ต่อกรนะครับกับทางด้านโคสกิโอเด้งไป หรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับจะเห็นว่าเขานั้นก็รู้สึกชังกระตายกับชีวิตตัวเองมากๆเลย อยากจะฆ่าตัวตายบ้าง อยากจะนู่นอยากจะนี่บ้างนะครับเป็นเพราะเขาคิดว่าเขายังไม่ได้เจอศัตรูนะครับที่มีความสูสีนะครับหรือว่าสมน้ำสมเนื้อกับเขาสักเท่าไหร่ และเมื่อเขานะครับได้มาเจอกับลูฟี่ที่ก่อนหน้านี้นะครับที่เขาปะทะกับลูฟี่ไปไคโดก็ไม่ค่อยได้สนใจลูฟี่สักเท่าไหร่เขานั้นนะครับก็ทำการฟาดลูฟี่เปรี้ยงไปลูฟี่ก็หลับไปในตอนนั้นใช่ไหมล่ะครับซึ่งจะเห็นได้เลยแหละครับว่าทางด้านไคโดนั้นก็จะรู้สึกเซ็งๆในตัวของลูฟี่แหละครับก็ประมาณแบบว่าลูฟี่นั้นเป็นคนนะครับที่ทางด้านสื่อต่างๆ ยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิคนที่ 5 ของเรื่องนะครับแต่ทำไมกันนะครับถึงพ่ายแพ้ให้กับไคโดไปอย่างง่ายดายเลยนะครับเพียงแค่การโจมตีเดียวของไคโดเท่านั้น จึงทำให้เมื่อทางด้านลูฟี่ของเราสามารถโจมตีนะครับไคโดให้บาดเจ็บได้ขนาดนั้นนะครับไคโดก็ต้องสนใจในตัวของลูฟี่มากกว่าปกติอยู่แล้ว แต่ไคโดนะครับก็จะทำการเช็คทางด้านของลูฟี่ด้วยเช่นกันจากการที่เขานะครับใช้ท่าอัศนี8ทิศในการโจมตีเข้าไปนะครับใส่ทางด้านลูฟี่จะเห็นได้เลยแหละครับว่าเมื่อลูฟี่นั้นสามารถหลบการโจมตีของไคโดได้ถึงแม้ว่าหัวพี่แกจะแตกไปนิดนึงแล้วก็ไคโดนะครับกลับรู้สึกยินดีนะครับที่เห็นแบบนั้นเพราะเขารู้ได้เลยแหละครับว่าทางด้านของลูฟี่นั้นน่าจะพัฒนาตนเองนะครับไปได้ไกลค่อนข้างมาก และประเด็นนี้นะครับยิ่งเด่นชัดขึ้นไปอีกนะครับจากการที่ไคโดบอกบิ๊กมัมแหละครับว่าให้เหล่าบรรดาไอเด็กๆพวกนี้เนี่ยเด็กเขือขโมยพวกนี้นะครับทำการโชว์ผลงานตัวเองออกมาหน่อย เป็นเพราะว่าไคโดนั้นนะครับก็คงอยากจะเห็นแหละครับว่าไอเหล่าซุปเปอร์โนวาพวกนี้เนี่ยมาต่อกรกับเขาในตอนนี้นะครับจะมีพัฒนาการที่มันสูงขึ้นหรือเปล่า จะเป็นคู่มือหรือคู่ต่อสู้ที่แสนสนุกของเขาได้หรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ชัดเหมือนกันนะว่าไคโดนั้นนะครับเขาค่อนข้างแฟร์นะครับกับโจรสลัดคนอื่น เขาต้องการเห็นนะครับว่าไอ้ rookie หน้าใหม่ที่ชอบโม้เสียเหลือเกินว่าอยากจะเป็นราชาโจรสลัดพวกนี้เนี่ยมีฝีมือแค่ไหนนะครับซึ่งไคโดนะครับก็จะรู้สึกพอใจมากๆเลยกับการต่อกรพวกนี้ หรือก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ไคโดนั้นปะทะนะครับกับเหล่าก้าวปลอกดาบแดงนะครับขณะก้าวปลอกดาบแดงในตอนนั้นนะครับสามารถสร้างบาดแผลนะครับที่รอยเดิมของไคโดได้นะครับแต่ว่าไคโดนั้นก็ยังพูดแหละครับว่าทางด้านของไอ้พวกก้าวปลอกดาบแดงนั้นยังไม่ได้ใกล้เคียงนะครับกับทางด้านของโอเด้งเลย เป็นเพราะว่าโอเด้งนั้นเป็นซามูไรที่เก่งที่สุดนะครับเท่าที่เขาได้เจอมา และเมื่อไคโดนะครับให้โอกาสทางด้านของโซโลนะครับแล้วก็ทางด้านของคิลเลอร์ในการโจมตีใส่เขาไคโดนะครับกลับรู้สึกพอใจนะครับกับการโจมตีของทั้งสองคน เพราะถึงแม้ว่าไคโดนั้นจะบาดเจ็บนิดเดียวนะครับแต่พี่แกนะครับกลับหัวเราะร่าออกมานะครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่ามันต้องอย่างนี้สิ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เด่นชัดได้เลยแหละครับว่าทางด้านไคโดนั้นนะครับพี่แกรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยกับการเจอศัตรูนะครับที่มีฝีมือในระดับที่ต่อกรกับเขาได้เพราะตลอดตอนนะครับของวันพีซตอนที่ 1001 นะครับพี่ไคโดของเรานะครับก็อวยนะครับแถมพูดชื่นชมนะครับเหล่า11ซุปเปอร์โนวานะครับทั้งตอนเลยไม่ว่าจะชมนะครับว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆเลยนี่หว่าก็หมายความว่าทางด้านพวกของลูฟี่นั้นเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับระดับสัตว์ประหลาดนะครับซึ่งไคโดก็ยิ้มตลอดคลิปเลยยิ่งกว่าคนดูดม้าเสียอีกซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นการบ่งบอกได้ชัดเจนเลยแหละครับว่าอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ไคโดนั้นเฝ้ารอมาอย่างยาวนานบุคคลนั้นนะครับที่จะสามารถสร้างความตื่นเต้นในการต่อกรกับเขาได้อีกสักครั้งหนึ่งซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกของลูฟี่นั้นจะทำอย่างไรนะครับในการต่อกรกับทางด้านไคโดเพราะต่อจากนี้นะครับไคโดก็คงจะไม่อ่อนข้อแล้วแหละครับกับการที่ไคโดนั้นให้เหล่า11ซุปเปอร์โนวาเอาจริงในการต่อกรกับเขาเขานั้นนะครับก็คงจะให้เกียรตินะครับเหล่า11ซุปเปอร์โนวาในการเอาจริงด้วยเช่นกันเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไคโดมันก็มีปมเล็กๆน้อยๆของเขาแหละครับจากการที่เขานั้นนะครับก็รู้สึกแบบว่าตะกิดตะขวงในใจจากการที่เขานั้นสามารถชนะโคสกิโอเด้งก็ได้ก็ตามทีนะครับแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือนะครับจากคนในทีมของเขาซึ่งในเรื่องนะครับจะเห็นว่าทางด้านไคโดนั้นก็พยายามจะบ่นพึมพำตลอดเลยแหละว่าโอเด้งนั้นเก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้ไม่ได้เจอคนที่เก่งเหมือนโอเด้งอีกแล้วนะครับซึ่งสิ่งนี้ที่เขาบ่นออกมานะครับมันก็เป็นภายใต้จิตใจของเขานั่นแหละครับกับการที่เขานะครับยังคาใจนะครับกับค่ำคืนวันนั้นค่ำคืนที่เขานะครับจัดการโคสกิโอเด้งและตอนนี้นะครับเมื่อมีเหล่า11ซุปเปอร์โนวานะครับที่มาท้าทายเขาในตอนนี้เชื่อว่าไคโดนั้นก็พร้อมจะสู้จริงนะครับเพราะว่าผลรางวัลจากชัยชนะครั้งนี้ก็จะเป็นผลรางวัลนะครับกับการยึดครองนะครับทางด้านโพนิกิฟของอีกฝั่งหนึ่งมาได้และหากฝ่ายใดนะครับเป็นผู้ที่ได้ครอบครองไปแล้วก็คนคนนั้นนะครับก็จะมีความใกล้เคียงหรือเข้าใกล้นะครับคำว่าการเป็นราชาโจรสลัดมากยิ่งขึ้นเพราะว่าผู้ใดนั้นสามารถครอบครองโพนิกิฟได้ครบ4ก้อนแล้วก็เขาผู้นั้นนะครับก็จะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเพื่อจะไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมาได้และก็จะกลายเป็นราชาโจรสลัดนะครับเหมือนที่พวกเขานั้นได้ฝันเอาไว้ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ผมมานำเสนอนะครับในแง่มุมหนึ่งหรือมุมมองหนึ่งละกันนะครับส่วนประเด็นเรื่องอื่นนั้นผมเชื่อว่าก็คงจะมีหลายท่านนั้นก็คือเห็นแล้วแหละมีคอมเมนต์มาเยอะนะครับเกี่ยวกับประเด็นว่าเอ้ยทางด้านลูฟี่นั้นเกี่ยวกับโอเด้งเอยอะไรก็แล้วแต่คือเห็นคอมเมนต์มาเยอะนะครับในคลิปก่อนหน้านี้แต่ประเด็นนี้เนี่ยแทบจะไม่เห็นใครพูดเลยก็เลยคิดว่าโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับขอพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้หน่อยละกันเพื่อความหลากหลายละกันเนาะในการรับชมข่าวสารต่างๆหรือข้อมูลต่างๆนะครับในเรื่องวันพีซเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าไคโดนั้นนะครับมีความนึกคิดยังไงกับลูฟี่นะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมนำเสนอไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้นะครับอย่างที่ผมพูดในหลายๆคลิปว่าหากคุณเชื่อผมหมดทุกอย่างนะครับแปลว่าคุณนั้นไม่ได้มีสมองของตัวเองเลยนะคนเรานั้นนะครับควรจะคิดของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับเอาข้อมูลที่ผมให้ไปแล้วก็ไปคิดวิเคราะห์เองด้วยนะครับจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและคุณนั้นก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้เหมือนเดิมซึ่งแน่นอนแหละว่าอย่างที่ผมพูดไป ทุกคอมเมนต์สำคัญนะครับผมอ่านนะครับแล้วก็เอามานะครับในการรวบรวมข้อมูล หรือเอามานำเสนอทุกท่านนะครับว่าประเด็นไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกท่านนั้นอาจจะหลงลืมไปนะครับผมก็มาใส่มาเคาะมาเติมให้นะครับสำหรับคลิปนี้เลย และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ อยากจะรับชมคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปเลยนะครับก็หวังว่าใครจะไม่หาว่าเราไปก๊อปใครอีกนะเป็นเพราะว่านะครับไอ้นี้ก็พยายามทำให้มันแบบลองแตกออกมาดูนะครับว่าแต่ละท่านนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์มาโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ